ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านแรกเจ้าของสวนแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมชัชวาลเดชารัตน์นะครับชื่อเล่นชื่อต้อม
ครับขออนุญาตเรียกว่าพี่ต้อม
ครับผม
นะครับผมอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมสุดนิพนธ์บุญเกลี้ยงครับ พี่พลครับ
พี่พลครับเหตุอันใดถึงพาผมมาดูสวนของพี่ต้อมครับ
ครับเพราะว่าใช้ผลิตภัณฑ์ชุดคู่หูมหัศจรรย์แล้วนะครับไปประทับใจคือต้นทุเรียนตอบโจทย์กับผลิตภัณฑ์นะครับมันดีทุกอย่างนะครับผลก็ดี ใบก็ดีสภาพดินก็ดีนะครับ
ดังนั้นพี่ต้อมครับในฐานะที่พี่ต้อมเป็นเจ้าของสวนก่อนที่จะมาประกอบสัมมาอาชีวะด้านเป็นเกษตรกรเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นไปประกอบอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อ๋อผมผมจบวิศวกรเครื่องกลแล้วก็ทำงานในด้าน ก่อสร้างมาตลอดตั้งแต่ปีสามสิบเจ็ด สามสิบแปดแล้วก็ในอยู่ในเรื่องของที่ปรึกษามาตลอด
โอ้
แล้วก็ล่าสุดผมจบที่พัทยาเหนือปีหกสิบพอจบสายงานผมก็กลับบ้านเลย
หมายความว่าเราเลิกงานที่ไซต์งานถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนั้นก่อสร้างอะไร
ผมก็ลาลาออกมาเลย
เหตุอะไรถึงทำให้เราลาออกครับ
คือรู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้วเราจะมาอยู่กับธรรมชาติกลับมาอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ พ่อก็ไม่มีแล้วตอนนั้น
ครับ
แล้วก็ ไม่มีใครสืบสานต่อ
อ๋อคุณพ่อทำสวนทุเรียนมาก่อน
พ่อก็ทำอยู่ข้างบ้านแต่ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสวนยางพารา
อ๋อ
ครับผม
แล้วตอนนี้ที่เราเริ่มปลูกครั้งแรกนั้นเราคิดว่าเรามีความรู้ด้านทุเรียนขนาดไหนครับ
คือความรู้ก็เคยเห็นพ่อเขาทำมาก่อนตอนที่เราเล็กๆเด็กๆอ่ะ
ครับ
พ่อแกก็ทำสวนมาตลอด
เรียกว่าความรู้นั่นมันก็ฝังอยู่ในหัวใจของเรา
ครับผม
ว่าอยากจะทำแบบนั้นนะครับ
ครับ
ตอนนั้นพี่ต้อมทำอย่างไรครับถึงทำให้สวนของเราเริ่มต้นด้วยการปลูกแล้วบำรุงดูแลรักษาอย่างไรที่เรียกว่าธรรมชาติครับ
คือผมจะไม่เน้นเคมีอะครับอะไรที่เป็นธรรมชาติก็เอามาใช้หมดเริ่มต้นที่ผมปลูกนะตอนที่ขุดหลุมอะผมลองท้องด้วยขี้วัวหนึ่งกระสอบบางคนก็ว่าใส่ขี้วัวแล้วทุเรียนตายเนี่ยของผมไม่มีตายสักต้นหนึ่ง
ครับ พอเริ่มมีผลผลิตอะไรก็มันออกมาดีไหมครับต้นของเราดูแลแล้วมาสวยงามอย่างไรบ้างตอน
ก็นี่แหละก็ประมาณนี้เลยเพราะว่าที่ทำมาผมก็ทำอยู่คนเดียว
นะฮะ
ก็ดูแลคนเดียวแต่งคนเดียวฉีดยาก็ฉีดคนเดียวเมื่อก่อนมันเราฉีดน้อยไงเพราะเราก็ไม่ค่อยเน้นเคมีเห็นมีใบเป็นเป็นโรคเราก็ฉีด
โอ้ โอ้ อ๋อ
ประมาณนั้นก็ไปผมไม่ค่อยรู้จักเรื่องยาหรอกผมไปที่ร้านขายยาไปถึงก็บอกว่าเนี่ยใบเป็นแบบนี้เขาก็จัดมาให้ผมก็มาฉีด
ครับ อืม ได้ผลผลิตครั้งแรกตอนอายุเขากี่ปีครับ
หกปีก็ได้แล้วนะแต่ว่าได้ได้ไม่เยอะเป็นเป็นไม่กี่ต้น
อ๋อ
ต้นต้นที่สมบูรณ์มันก็เป็นพอปีที่เจ็ดก็เป็นประมาณสักสามสี่สิบต้น
อ๋อ จากหนึ่งร้อยยี่สิบต้นนี่นะ
ครับผม
เป็นประมาณสี่สิบต้นถูกไหมครับ
สี่สิบต้น
สี่สิบต้นตอนนั้นนะครับเราก็บำรุงดูแลด้วยอินทรีย์เคมีด้วย
ใช่ครับ
รวมกันทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีถูกไหมครับ
รวมกัน ครับผม
แล้วตอนนั้นได้ผลผลิตมาสักเท่าไหร่ครับตอนอายุเจ็ดปีอะ
ก็ประมาณนั้นก็ประมาณสามตันได้ประมาณสามตัน
สามตัน ออกสี่สิบต้นได้มาสามตัน
ครับ
ผลผลิตดูแล้ว ดีใจขนาดไหนครับ
ก็ตอนนั้นราคาก็ไม่ต่ำกว่าร้อยก็ก็โอเคอยู่
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้ว
โอ้โห ผลผลิตของเราเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรก็ไม่รบกวนมาก
ก็ก็พอมีบ้าง
พอมีบ้าง
ครับผม
ก็ดูแลกันมา
ดูเลย
แล้วมารู้จักกับพี่พลเนี่ยพี่พลเขาแนะนำอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่นี้ครับ
อืมพอดีพี่พลแกเข้ามาที่บ้านแกก็บอกว่าเอ้ยลองใช้ตัวนี้ดูว่ามันเป็นอินทรีย์พอคำว่าอินทรีย์เนี่ยผมก็โอเคเลยอะเพราะผมเน้นมาทางนี้อยู่แล้วก็ลองใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมเริ่มทำตอนที่ใบใบสองอะพอมาเจอตัวนี้ผมก็เริ่ม
ครับ เดือนไหนครับใบสองตอนนั้นอ่ะ
ประมาณตุลาพฤศจิกานี่แหละครับ
อ๋อเขาใช้สูตรใหม่มาเลย
ครับผม
ตั้งแต่นั้นทำใบสอง
ใช้ใช้สองตัวนี้มาตลอด
แล้วหญิงเกษตรได้ใช้ร่วมไหมครับ
หญิงเกษตรก็เป็นเป็นปุ๋ยทางดินเราก็ใส่ร่วมกัน
อ๋อก็ใส่ร่วมกันมาด้วยเลย
ครับ
ตอนนั้นเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมจากที่เราเคยทำแบบเดิมๆบ้างครับ
ที่เห็นก็คือใบอะใบจะดีมากใบสวยใบดำใบเป็นมัน
ทอตอนเป็นดอกล่ะครับ
ตอนเป็นดอกนี้ออกมาเยอะมากเลยตอนเป็นดอกแต่ว่ามาเจอภาวะตอนที่ฝนตกหนักมันก็มีร่วงบ้าง
อ๋อ ร่วงบ้างแต่ก็เหลือ
นั่นคือธรรมชาติ
เหลือดอกไว้ให้เราได้เชยชมกับ
ครับนี่ดอกที่เหลือตามที่เห็นนี่แหละ
ก็ตามเป็นผลนี่นะ
ครับผม
แล้วพอเป็นผลเนี่ยลักษณะผลเนี่ยที่ดูตามที่เราเห็นเนี่ยครับแต่ละต้นเนี่ยมันออกมาทั้งหมดเนี่ยมันออกมาทั้งกี่ต้นครับ
อ๋อทุกต้นเลยครับเป็นทุกต้นเลย
ทุกต้นเลย
ครับ
นี่อายุแปดปีเป็นทุกต้นเลย
ครับ
เราให้ผลสักกี่ผลต่อต้นครับเนี่ย
นี่ที่ผมเฉลี่ยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อต้น
โอ้โห
แต่บางต้นก็เจ็ดสิบนะที่ผมเคยนับ
มีต้นเจ็ดสิบด้วย
ครับ
แต่เราเฉลี่ยแล้ว
เลยเราเฉลี่ยแล้ว
ประมาณสี่สิบผลต่อต้น
ครับผม
แล้วออกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้น
ครับ
แล้วลักษณะของผลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
สองสามวันที่ผ่านมานะพ่อขาซื้อทุเรียนอ่ะเขาเคยเข้ามาดูเขาบอกว่าผลสวยมากพื้นสวยภูขึ้นดีหนามเขียว
อ๋อ
แล้วก็ลูกไม่ใหญ่มากไม่จัมโบ้เหมาะสำหรับลงกล่อง
เรียกว่าได้เกรดเลยนะ
ครับผม
เอ บี ก็ว่าได้
ได้ครับประมาณนั้นได้
ได้เลยนะ ประมาณนั้นได้
ครับ
ถือว่านี่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมาถูกทางแล้วกับอินทรีย์ที่เราตั้งไว้กับหัวใจของเราถูกไหมครับ
ครับครับ
แล้วอย่างนี้ครับรสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไงครับโดยธรรมชาติของเขาเนี่ย
ถ้าเขาบอกว่าถ้าหนามเขียวนี้รสชาติมันจะอร่อย
อ๋อมันบ่งบอกตั้งแต่เป็นหนามเลย
ครับแล้วอันนี้เปลือกบางด้วยนะครับ
นี่เราได้ตัดลงมาดูบางส่วนแล้ว
ครับไอ้ที่มันที่มันลูกลูกที่เป็นหนอนนะมัน
อ๋อ ร่วง
หล่นมาหล่นหล่นมาใส่ลูกอื่นแล้วมันร่วงมา
ครับ
ก็เอามาผ่าดูเปลือกบางมาก
โอ้ก็นี่หนามบ่งบอกทุกเรื่องเลย
ครับ
ว่าเปลือกบางรสชาติก็จะดีนะครับแล้วที่สำคัญครับออกทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบต้นถ้าต้นละสี่สิบผลเนี่ยนะครับเฉลี่ยปีก่อนนี้เราได้มาสามตันถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ตอนนั้นเราได้เงินมากี่แสนกันครับ
ประมาณสองแสนเกือบสามแสนบาท
เพราะตอนนั้นราคาแพง
ใช่ครับ
ปีนี้ราคาทุเรียนเป็นไงครับ
ยังอยู่ประมาณหนึ่งร้อยอยู่
หนึ่งร้อยอยู่ก็ถือว่าโอกาสเนี่ยดีมากแต่ปีนี้เราดีใจไหมครับที่มันขึ้นมาจากสาม
ครับ อืม
สามตันปีนี้เก้าตัน
ปีนี้ก็ประมาณ ไม่ต่ำกว่าสิบตัน
สิบตันนะโอ้นี่สิบตันเลยเหรอ
ครับ สิบตันหรือเก้าตันสิบตันนี่แหละครับ
เก้าตันสิบตันนะโอ้โหปีนี้เลยเก้าตันสิบตันเลยนะครับ
ครับ ครับ
ให้เห็นว่าพลังของอินทรีย์ที่ร่วมกันในการที่ดูแลรักษาต้นทำให้ผลผลิตของเรามาถึงขนาดนี้เมื่อก่อนน่ะเราใช้ด้านของเคมีร่วมกับอินทรีย์นะครับแล้วก็ใช้ไปตามที่ร้านเขาบอกมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ร้านบอกมาเท่าไหร่เราก็ใช้เท่านั้น
ใช้เท่านั้น
มันยุ่งยากไหมครับตอนนั้นยุ่งยากไหม
ยุ่งยากมากครับเพราะตอนนี้ผมซื้อมาเป็นลังเลย
โอ้ไอตอนที่อยู่ตอนนั้นน่ะนะ
ไม่ไม่ตอนนี้ตอนที่ใช้เวอร์เพนเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยาก
มันง่ายไหมครับใช้ง่ายไหม
ครับ ใช้ง่ายครับก็ซองหนึ่งน้ำหนึ่งพันลิตร
ครับ
ใส่ทีเดียวเลย
อ๋อแต่ถ้าสมัยก่อนตอนที่เป็นเคมีนั้นเรา
ต้องต้องมาตวงต้องมาตวงอยู่
วุ่นวายไปหมด
ครับ
ใช้หลายอย่าง
ใช้หลายอย่างใช้หลายตัว
อ๋อถ้าใช้หลายอย่างนั้นเขาเรียกว่าความยุ่งยากถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วคนที่มาทำการเกษตรยุคใหม่ๆเนี่ยก็อยากต้องการความสะดวกสบาย
ใช่แล้วก็เรา
ใช้แล้ว
save ของตัวเองด้วยไงเพราะนี่มันเป็นอินทรีย์
อ๋อคือร่างกายเราไม่ต้องไป
เพราะว่าเราฉีดเองทำเอง
ครับ
เราก็ save ร่างกายของเราไปด้วย
อืม
save ไปในตัว
ครับโอ้โหนอกจาก
ครับ
save ไปในตัวแล้วด้านต้นทุนเรา save ไหมครับ
save ครับเพราะว่าเราฉีดเองหมด
ฉีดเองหมด
ทำเอง
ทำเอง
ครับ
แล้วราคาของ
แล้วก็ราคานี้ก็ไม่แพงมากลิตรละบาท
โอ้นี่คำนวณเสร็จเลยนะครับว่าลิตรละบาท
ครับ
แตกต่างกับเมื่อก่อนเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเมื่อก่อนมันเป็นยังไงครับถึงมาบอกสรุปว่าลิตรละบาทเอง
ก็ก็เนี่ยแหละก็ซองซองหนึ่งประมาณนี่แหละ
ครับ
ประมาณหนึ่งหนึ่งพันบาท
อ๋อ
ก็ลิตรละบาท
ก็ลิตรละบาท
ครับ
อ๋อหนึ่งพันลิตรก็เท่ากับลิตรละบาท
ครับ
ก็ได้ประโยชน์เราใช้ซองนี้ทั้งสวนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบต้นนี่นะ
ครับ
คู่หูเนี่ยโอ้โหแล้วทางดินนี่เราใส่กี่กิโลครับ
ทางทางดินก็ประมาณสองกิโลถึงสองกิโลครึ่ง
ต่อกี่วันครับ
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งสามสิบวันครั้ง
ครับ
ก็ให้เห็นผลผลิตอย่างนี้นะครับดังนั้นต้นทุนถ้าเราโดยสรุปว่าเมื่อก่อนเราใช้ร้อยบาทปัจจุบันนี้เราใช้ไปสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ก็ผมคิดว่าสักเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาท
ครับ
ก็ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับนักการเกษตรที่เรียกว่ากลับมายังบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อมาดูแลความสุขส่วนตัวที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเคมีนะครับอยากอยู่แบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่เขากำลังเป็นแบบเราอยากกลับมาสู่ธรรมชาติอยากเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างไรครับพี่ต้อมเรียนเชิญครับ
ก็ถ้าสนใจทางอินทรีย์ก็ตัวนี้แหละครับดีที่สุดแล้วที่ผมลองใช้มาผมเมื่อก่อนผมก็ ลองมาเหมือนกัน แต่พอมาเจอตัวเนี้ย มันง่ายสะดวกต้นทุเรียนก็ไม่ป่วยนะครับ
สรุปได้ใจความแล้วก็หนักแน่นตามคนที่ใช้ชีวิตมากับเมืองหลวง มากับสิ่งที่เรียกกันว่าเมืองใหญ่ ๆ แล้วก็กลับมายังบ้านเกิดเมืองนอน เพื่อมาพัฒนาความเป็นอินทรีย์นะครับ ในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับพี่พล อยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องน้องพี่นักการเกษตรรุ่นใหม่ๆบ้างครับ
ขอฝากเกษตรกรยุคใหม่นะครับ ขอแค่ลองเปิดใจใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์นะครับ และท่านจะประทับใจแล้วก็ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคครับ
และนี่ครับคืออีกหนึ่งต้นแบบของการเกษตรแบบยั่งยืน ที่เรียกกันว่ายั่งยืนทั้งสุขภาพ ยั่งยืนทั้งรายได้ ที่สำคัญครับ ยั่งยืนต่อความสุขที่จะมีในบั้นปลายของชีวิต ที่เก็บสะสมเงินทองไว้อย่างเต็มที่ ความสุขเหล่านี้ครับมีได้กับทุกครัวเรือนที่ประกอบสัมมาอาชีพด้านการเกษตรครับขอให้ทุกท่านนั้นใช้ความยั่งยืนอย่างนี้ต่อสู้กับความยั่งยืนด้วยการไม่ใช้เคมีมากเกินไปนักสำหรับสวนเกษตรของเรา ขอให้ความสุขนี้ยั่งยืนต่อไปกับนักการเกษตรทั่วประเทศกับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่นะครับ วันนี้เราทั้ง สาม ลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันใหม่ วันนี้สวัสดีลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน ยั่งยืน เย้